ก็ชื่อหน่อยนะคะชุติมาแสนนนท์ค่ะ ตอนนี้ก็อายุจะ 60 แล้วค่ะ แล้วก็เป็นเจ้าของเพจแต่งให้สวยสไตล์ 50 บวกค่ะ ซึ่งเป็นเพจซึ่งแบบสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้หญิงสูงวัยทุกคนค่ะ ก็จริงๆเกิดแรงผลักดันเล็กๆค่ะ เพราะว่าเจอคำถามว่าเราเนี่ยแต่งตัวแบบสูงวัยกว่าอายุจริงค่ะ แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วเราต้องลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงแล้ว เพราะจริงๆเราก็อายุแค่แบบเอ้ยแบบ50 ต้นๆเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยใช้สีสันของเสื้อผ้ามา mix and match ให้รู้สึกแบบเฮ้ยมันสดชื่น เพราะว่าเรารู้สึกว่าการที่ใช้สีสันเนี่ยเข้ามามันทำให้แบบเฮ้ยหน้าเราเด็กลงนะอะไรบุคลิกเราก็จะได้ดูเด็กลงไปด้วย เพราะเรารู้สึกว่าเฮ้ยสูงวัยเนี่ยมันก็สามารถใช้สิทธิ์อะไรก็ได้ที่เรารู้สึกว่าเราชอบแล้วเราสามารถแสดงออกได้เต็มที่ค่ะ ทุกคนก็เข้ามาหาขึ้นเข้ามาหาเราอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกแบบเฮ้ยมันก็ดีเนาะ เปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่หน่อยว่าการแต่งตัวมันไม่มีอะไรที่ถูกและอะไรที่ผิดเนาะเพราะว่าปัจจุบันนะมันสิทธิทุกคนน่ะเท่าเทียมกันหมดทุกคนสามารถแสดงออกได้ค่ะ สำหรับคนที่แบบเจอพี่หน่อยแบบว่ามาแต่งตัวเสื้อผ้าสีสันอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็รู้สึกว่าเขาเนี่ยจริงๆเขาอยากแต่งนะแต่เขารู้สึกว่าเขาไม่มั่นใจแล้วก็เจอเสียงแบบรอบๆข้างของเขาไม่ว่าลูกเขาสามีเขาญาติเขาที่แบบว่าเฮ้ยอายุแบบนี้ไม่ควรแต่งแบบนี้ไม่ควรใส่สีที่แบบมันสีแบบจัดๆจ้านๆหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอีกกลุ่มนึงนะเขาก็อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองมากๆเขารู้สึกว่าเฮ้ยทั้งชีวิตเขาอะเขายังใช้แบบอะไรเดิมๆหมายถึงว่าใช้สีเสื้อผ้าเดิมๆใช้ชีวิตแบบเดิมๆอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆเหล่านี้ก็อยากจะเปลี่ยนตามเรามีเยอะมากค่ะ
อะไรคือสิ่งสำคัญที่ต้องวางแผนก่อนถึงวัยเกษียณ
พี่ว่าการออมเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยสำหรับในยุคนี้นะคะเพราะว่าการออมเนี่ยมันนำไปสู่ที่จะทำให้เราแบบว่ามีความสุขในตอนเกษียณเพราะเราอยากจะสามารถทำอะไรก็ได้โดยที่ไม่ต้องรอลูกหลานแล้วเราก็แบบเหมือนตอนเราไม่สบายเราก็ยังควักเงินออมเนี่ยมาแบบดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายของเราได้ค่ะ ความสุขของวัยเกษียณนะบางอย่างก็ใช้เงินหรือบางอย่างก็ไม่ต้องใช้เงิน ได้นะเพราะอย่างเช่นการแต่งตัวเราสามารถเอามา mix and match หลักร้อยให้เป็นหลักล้านได้แต่ถ้าเรารู้วิธี พี่หน่อยว่าการเรียนรู้เรื่องเทคโนโลยียังเป็นสิ่งสำคัญแต่ว่าเราก็ต้องใช้ให้เป็นใช้เครื่องมือให้เป็นค่ะ ปัจจุบันนะไม่ว่าวัยไหนก็ตามนะเป็นสิ่งจำเป็นต้องเรียนรู้มากๆเลยเพราะว่าโลก มันเปลี่ยนไปตลอดเวลาแล้วสมัยนี้เราใช้เทคโนโลยีในการสื่อสารไม่มีใครแก่เกินเรียนเพราะว่าให้อายุแบบ60 70 80เนี้ยก็สามารถยังใช้เทคโนโลยีได้เราจะเห็นว่าเฮ้ยคุณยายที่บ้านก็ยังใช้เล่นไลน์กับเพื่อนๆแบบสนุกสนานเลยค่ะ อีกไม่กี่ปีประเทศเราจะเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยจริงๆภาครัฐควรมีมาตรการหรือนโยบายหลายๆอย่างเพื่อทำให้ผู้สูงวัยอยู่อย่างมีความสุขแล้วก็สนุกกับการใช้ชีวิตในวัยเกษียณค่ะ
ไม่มีใครแก่เกินเรียนผู้สูงอายุควรได้เรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อก้าวให้ทันโลก อยากให้ภาครัฐสนับสนุนด้านนี้